ชิงชิงชิงฮัลโหลสวัสดีอยู่ผมเจฟันไฮและนี่คือรายการ SecondzCastGaming ครับ โหอยู่เกมเดิมเลยครับเนี่ย Minecraft ไม่ได้มานานคิดถึง แล้วทำไม Steam มันเยอะอย่างนี้เนี่ยอ๋อ skin ไม่ค่อยโหลด แล้ววันนี้ก็อยู่กับล็อบบี้ของเซิร์ฟเวอร์ Shotbow Network นะครับ เซิร์ฟนี้ผมเป็นพรีเมียมนะครับเนี่ย ก็จะมีม้าไว้ขี่เล่นตัวนึง ขี่เนี่ยไปขี่เล่นตัวหนึ่ง ก็จะมีแบบหลายเกมให้เลือกกันด้วยกันนะครับ เช่นแบบMineZ หรือว่า Crafty Bomber หรือว่าที่เลียนแบบจาก Bomberman นะครับ ก็จะมีหลายแบบมาก ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเล่นเลยครับ แต่ต้องไอดีแท้เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ MineZ ครับผมถึง ลงมา private เลยครับ เซิร์ฟนี้กำลังดีเยอะๆว้าว เอาไอ้เหี้ย จะเห็นว่า <coughs> สังเกตว่าจะมีแต่พวกเทพๆเหมือนกันเลยครับ คือพวกที่ถูกคัดเลือกแล้วครับ เอาไม่วิ่งไม่ได้ วิ่งดิต้องช่วยเพื่อน เฮ้อสเตลอน เฮ้ยของกูโดของก่อนแล้วค่อยช่วย <coughs> กูโดของก่อนแล้วค่อยช่วย นี่ เยี่ยมอ้อ enjoy นะครับเซิร์ฟนี้ก็ตีไม่ได้ครับนี่ คือจะไม่มีบัณฑิต มีทีมเท่านั้นนะครับ แบบเขาคัดไว้ให้แล้วครับ ถ้ากินเกียนก็ไปอยู่ public ไปครับ อะไรแบบนี้ เยอะจังวะ แล้วมันก็แลกมองไม่เห็น รู้สึกว่าค่าซอมบี้จะได้ EP นะครับ เอาไว้แลกของครับ ตอนนี้ก็มีไม่กี่หมื่นเอง ได้ tier 3 <coughs> เพราะว่าผมเป็นแพลตินัมครับก็เลยได้ tier 3เอ้ยพี่ได้แพลตินัมดิพรีเมียม มีแพลตินัมวันลืมไปแล้ว ช่างมันครับ มีดาบทองไม่ใช่ครับ มันรู้สึกว่าปั๊มใหม่นี้จะมีใจแอนนะครับ แม่ง มีบอส อะไรเนี่ย fuck you dickhead โอ้ ถามหน่อยอะไรอะไร เซิร์ฟนี้ถ้า เอ้ยไม่ใช่ตรงไอ้ private นี่ก็ถ้าวิธีเกรียนก็มีอยู่ครับ ก็คือลากซอมบี้ให้ไปฆ่าครับ แล้วก็รอของ <laughs> ซึ่งมันเป็นวิธีอะไรที่จังไรมากครับ จังไรโคตรๆ เจอกล่อง เยี่ยม button ไปทำอะไรไม่รู้ เก็บไปก่อน เอา <laughs> ถ้าคนถาม เอ้ย ทำไมพี่ไม่ได้เซิร์ฟไทย เดี๋ยวนี้เขามี MineZ นะเซิร์ฟไทยอ่ะ ก็หนึ่งครับ เกรียนโคตรเยอะเลยครับ สองก็คือแบบ มันชอบมีคนก๊อปตัวผมไปเล่นครับ ก็เลยเบื่อเบื่อมันเล่นเซิร์ฟนี่ดีกว่า ไม่มีคนรู้จัก ตอนนี้เรายังหาของ survive อยู่นะครับ รอทีม หาทีม bandage คือต้องหาดาบเพิ่มครับ ดาบทองมาสู้ฉุกเฉินเนี่ย Hello guys เก็บ EP ไปไปไปรู้สึกของที่เริ่มก็มีดาบไม้ แล้วก็ bandage แล้วก็ไอ Eye of Ender แล้วก็ water ไอชิบหายแล้วมึง แล้วก็ water นะครับ ที่เหลือจะเป็นแบบของพวก Platinum หรือพรีเมียมนะครับ ก็บอกแม่งสองอย่างเลยไม่รู้อันไหนไอ้เฮียมี healer ชิบหาย ต้องทีมถาม Who have heal Who have heal เมืองนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่นะครับ Where เชิญเดอะโบสโอเค แล้วโบสอยู่ไหนวะเนี่ย กด minimap มองไม่เห็นดูดี หิวน้ำแล้ว โอ้ ข้างล่าง map ไม่โหลดอะไรเนี่ย <laughs> เห็นชัดไปหมด แล้วไหนเชิญมันวะครับ นี่ปะ Where is church ไหนโบสถ์อะ อ๋อ นั่นเหรอ I'm coming I'm coming นี่ ฮิว ฮิว ทีมแล้ว ป่ะ ลุยกับพวกมันดีกว่าครับ ชิลดี เฮ้ย หลังเข้า เราต้องกันให้เพื่อน นี่กันฮิวกันในฮิว แบบนี้ตีแบบไม่ต้องเกรงใจครับ เพราะว่ามันตีไม่โดน player ด้วยกันเนี่ยนะนี่ไป บวก10ทำไมวะอ๋อ achievement clear ครับ reading and look daily get good you fuck อีกแก นี่อะไรอ่ะ อ๋อ cabin hook กูมีนี่ว่ะ ใช้ไงวะ อ๋อเงี้ย เยสเหมือนเครื่องขึ้นที่สามมิติ อ่ะ โอ้ย แล้วมันจะอยู่เมืองนี้ก็ตลอดเลยเหรอครับ แหม่สปินจัมป์เท่าซอมบี้ โทร ไม่ใส่ชุดพรีเมียมด้วยมันดูเหมือนห่างเหินไงไม่รู้ นี่ห่างเหินแล้วต้องแบบเท่าเทียมกัน เฮ้ยเดี๋ยวไม่หล่อครับสัตว์มาแคสทั้งทีใส่ชุดเฟี้ยวหน่อย เวนเดอร์นี่ก็เยอะไปหมด ต้องเอาจริงๆเราต้องหาดาบครับ ดาบไม่พอ เติมน้ำก่อนดีกว่า มันสเตอร์ อันนี้ถ้าคอแห้งนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้นม เชีย แอนติโดต ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำอะไรกันได้แอนอะแบบไม่โหลดอีกอะ ไม่เป็นบ่อยอย่างว่าแต่กูจำบันไดได้ เฮ้ยได้แล้วกูเป็นดักฮิลเลอร์แล้วแล้วมันฮิวไงวันนี้ลืมไม่เล่นนาน กล่องซันนี่กล่องนี่ก็สปอร์บ่อยจังเลย มีอีกไหม มีปะเนี่ย มองไม่เห็น เตรียมของฮิวกันดีกว่าเต็มตัวเลย เชียร์ ก็นี่สินะ <coughs> กดยังไงก่อนว่า เงียนปะ ยังไงก่อนไม่เข้าอ่ะ โอ้ shit what the fuck เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบนะครับถ้าสงสัยเซิร์ฟจะรีครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะครับ โอ้ยตะกี้นี่เกิดอาการเซิร์ฟวูบนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ก็มาต่ออีกรอบนะครับโอ้โหซอมบี้นี่มันเยอะอย่างนี้ เชี่ย <laughs> My Golden Sword is breaking ว้าย ร้อย โอ้ยเฮ้ย เอ้ย ร้อย เฮ้ย หาของดีกว่า ต้องเซอร์ไวให้ได้ครับ คือตอนนี้วอนดาบมาก ฮิวตัวเองได้ไหม But back yourself <coughs> โอ้ บ้านนี้เข้าอย่างวะ ไปแล้ว บ้านนี้ มันอยู่ไหนกันแล้วนะพวกนั้น ไม่รอกูเลย โอ้ได้ละ บบบบบบ อันนี้เนี่ยรู้สึกเกิดเป็นระเบิดนะครับ เกลเนต ของเต็ม กินไม่หน่อยแล้วกัน นี่อะไร อ๋อ โอ้ อะไรอะไรเงี้ย อยู่ใต้ดินน่ะ นี่ไง เมื่อกี้บิดบอกไม่ถูกก็ได้ อันนี้ก็เยอะจังเลย เอามากิน เอามากิน ไม่ได้ กินเดี๋ยวมันติดพิษ คือดาบมันไม่ตกให้กูเลยหรือไงเนี่ย เปลี่ยนเมืองดีกว่านี้เมืองอะไรก็ไม่รู้ ของกากา เมืองโรมิโอ ฝนตกจะเป็นหวัดครับ ต้องหาฮีทแพ็ค ทุย สมจริงไปไหน นี่มีกล่องเหรอ เอาละ <laughs> โซโล่แล้วเนี่ย เดินทางสู่เมืองอื่นเลยครับ รู้สึกอันนี้จะใช้ปีนได้ ถ้าได้ดูอย่างเงี้ย Edible อ๋อใช้ได้แค่ในเมืองเหรอ แล้วก็ไถทัน Double Detect เอาไหมอย่า โอ้ย มันงงงมันไม่รู้ ไม่ทางเป็นอย่างนี้ ฝนตกกูรำคาญ กูรำคาญฝน บางคนก็บอกว่าถ้าฝนตกก็จะแหลกนะครับ ก็ <laughs> แล้วแต่คนคิด นี่ก็ลื่นปกติดี แวะกินน้ำก่อนดีกว่า มันเป็นสเตอร์ มันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย สงสัยต้องเปิด i1 ไว้ i1 มีคนมาวะ เช็คแดด เช็คแดด ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มี i4 ก็ได้ ชอบฮิตกัน ว่าผมฮิวเอาดีกว่า healer healer นี่ perfect perfect ถึงเมืองอื่นแล้วค่อยจบคลิปกับมัน ก็บางคนถามว่า เอ้ย พี่ไหนบอกพี่บอกจะมาเล่นแล้วไง หลังจากนั้นก็ อยู่มันก็เฟี้ยงขึ้นมาครับ ก็มาเล่นเล่นกันหน่อย นิดหน่อยหยวนหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ตามนั้นครับ ส่วนทำไมไม่ใช้มาภาพสวยครับ ก็ ขี้เกียจอะครับ อะไร ล็อกเอาท์ <coughs> อ๋อ ล็อกเอาท์ออกได้ ก็คือมันภาพสวยบางทีมันก็งั้นๆนะครับ ผมใช้คลาสสิกดีกว่า สวยกว่าเยอะเลยเนี่ย แล้วก็ ไอ shader pack อะบางคนที่เขามาขอผมก็ โจ เขามาขอก็มันนะ ที่ผมใช้ก็คือมันแจกฟรีครับ หาได้ง่ายๆเลย ก็ไม่รู้ว่าจะขอทำไมครับ รู้สึกมันจะมีให้ตั้งแต่แรกเลยเท่าที่โหลดมา จำได้ว่า shader C U Verb 10 อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไม่ได้ใช้ละ นี่ใช้แต่ Optifine พอแล้ว ดาบก็ไม่มี เดินอย่างนี้ด้วย เหมือน Dayz นี่ เหมือนจริง เหมือนจริง หมอบหน่อยหมอบอ่ะ <laughs> ข้างหน้าอะไรอะ เมืองเหรอหรือหมู่บ้านวะ อ๋อ เสา ในฝนจะหยุดตกเนี่ย คอมเบล ฮันไลท์อะไร โรมิโอ คอสโรด ทางนี้ดีกว่า เหมือนบอก มันเป็นทางบอกไปเมืองครับ ว่าไปทางไหนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ข้างหน้าก็เห็นละ เซอร์ไวกันเลยดีกว่าครับ นี่ เจอแล้ว ที่ตอนนี้ต้องหาฮิวครับ ชิมก่อน วู ฮิว จะมีคนอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยจบ ฮิวตัวเองก็ไม่ได้ ต้องมียาครับ potion อะ potion heal อะ ชอ โอ้โห ของเทพจะทิ้งก่อน ไปเลยไกลตีนเลย เอา ออกไป เอา ออกไป วันนี้มาฟิวชั่นกันได้เอ้า bug อีกแล้ว ไอ้นี่ก็ bug บ่อยจังเลยเฮ้ย นี่เก็บรวมกันไม่ได้เหรอเออรวมได้นี่หว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อหิว อ่ะ ใส่รวมไม่ได้ครับจะเป็นกิฟหรือเปล่า เป็นจริงๆด้วย โอ้ ซอมบี้ สโนว์บอล อะไรอย่างเงี้ย ไปหาเอ้ย เชี่ยเลือดไหลเลือดไหลพันปับ โหชิบหายแล้วมึงเฮ้ยแกบินฮุกช่วยได้ ดึงไปดิ อันเดอร์โบอีก เอามาไงเนี่ย ชิดติดมุมเลยทีเดียวโอ้โห ลุมโสมเออ ซอมบี้ซอมบี้แย่เลย โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนเมืองเลย โอ้โอ้ นี่อะไรเนี่ย Obsidian Member เอ้าสตีฟสตีฟสตีฟ everywhere is Steve ซอมบี้ซอมบี้ เอ้า everywhere is Steve Steven Steven ดูของดีกว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนี่เดี๋ยวนี้มีดาบเพชรแล้วด้วย ว้าว มี potion เออเหมือนเดิมเลย ลุยกันต่อดีกว่าครับ มาซีสปอล ของกู <laughs> นี่ไงกลับมาหมดเลย ลุยกันดีกว่าครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นผมไม่อ่านนะครับมันคือแพลตินัมครับ โอเค เป็นแพลตินัมแอคเคานะครับก็จะได้เซอร์ perform skill do reboot เอ้าจะรีแกะ รีบ่อยจัง60 second ก็เดินเดินไปก่อน สงสัย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ <laughs> ต้องไปแล้วครับแหมมันไล่กูแล้วเซิร์ฟ reboot สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะไว้จะมาต่อกัน part ที่2นะครับแน่นอนครับว่ายาวครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย